อันนี้ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ด
อะไรมันไทยขนาดนี้เลย
เออมันต้องอย่างนี้เลยแหละ ให้เขารู้
ปิดประตู
ตัวที่เจ็ด
อ้าว กันนะ กันนะ
อ๋ออย่างนั้น
ตัวที่เจ็ดนะครับ
สามสี่แปด
สามสี่แปด ตัวที่เจ็ด สามสี่
สาม สี่
เออสี่แปดแล้วกัน
แปด สี่แปดลบสามแปด
ลบสามแปด
สามสี่แปดลบสามแปดเท่ากับสามหนึ่งศูนย์ เท่ากับตัวตัวตัวแรกเลย
เดี๋ยวก็วัดความยาวต่อ
วันนี้ไม่ได้ปิ้งเลยนะ
อ้าวออก ออก
หมดแล้ว เกี่ยงหม้อหมดเกลี้ยง เกี่ยงหม้อ
มันยากหน่อยนะครับ ตีนมันเหนียว
บรรยาย
ต้องบรรยายหน่อย
ออกมาลูก
มันบอกคือมัน
ออกมาลูกออกมา ออกมาลูก ออกมาลูก อย่างนั้นน่ะ มันไม่ออกมาลูก ออกมาลูก ออกมา
ตัวนี้ออกจะดื้อหน่อย ผ่านไปแล้วสามนาที
เดี๋ยวว่าขาดสงสารมัน
ขามันติดมันไม่ใช่รู้ตัวนะ ขามันหนึบ นี่คือการงัดตุ๊กแกนะครับ
ตัวนี้แยกเพื่อนเลย โอ้
เออ
หมดแล้ว
แกจับมันตุ๊กแกก่อน
อืม
ประมาณสิบห้า ประวัติอยู่แล้ว
ขนาดมันเอาหัวขึ้นยังสิบสี่แล้ว
กี่โมงแล้วน่ะ
ดื้อจริงๆเลยตัวนี้ อืมหางหาง เอาคร่าวๆไหม เพราะยังไงก็ คือว่ามันหดตัวอยู่เนาะ
สิบสี่ครึ่ง
ปลายหาง
ประมาณสิบสี่ครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เนี่ย
เห็นไหม
ขาข้างนึงออกมาแล้วนะ
ปลายหาง เออ จะเอายังไง
สิบสี่สิบสี่ครึ่งเห็นไหม
เอาอย่างนี้เลย
อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะ ตีว่าสิบสี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวไม่เห็นเลข ปากมันพอดีนะครับ สิบสี่
สี่
สิบสี่ แล้วมันงอตัวอยู่นิดหน่อย
สี่ประมาณสิบเอ็ดกว่านิดนึง
เอ่อสิบสี่ กว่าๆครับ โอเคเนาะ เมื่อย